อันยอยองครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะ พามาดูนะครับไอ้ระบบไอ้ดักเขียวเนี่ยแหละนะครับ หรือว่าการปลดล็อก Potential ที่ตอนเลเวลห้าสิบนะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ ให้ปลดล็อกได้นะครับที่เลเวลสี่สิบหกนะครับในระดับแรกนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังทั้งหมดเลยว่า เฮ้ยไอ้ Potential เนี่ยมัน มีความสำคัญยังไงนะครับ แล้วก็เอ่อมันเพิ่มอะไรให้เราบ้างนะ โอเค เดี๋ยวมาดูที่น้องแฝดละกัน นะฮะ โอเคยกตัวอย่างเจฟก่อน เจฟเนี่ยปลดล็อกไปครบแล้วนะครับ เวลากดเข้าไปดู Potential ให้กดเข้าปุ่มนี้นะครับ ทางด้านขวาบนนะครับ ปุ่มที่สองนะครับ สังเกตได้ว่าผมอัพไปเต็มแล้วนะครับหกช่อง ทุกครั้งที่ปลดช่องเนี่ยมันต้องใช้ธาตุลุงหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวจะไปปลดน้องแฝดให้ดู ที่เลเวลสี่สิบหกนะครับ ตอนนี้ปรับใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยปลดทุกช่องเนี่ยต้องไปปลดที่เลเวลห้าสิบ ตอนนี้ปลดได้ที่เลเวลสี่สิบหกนะครับสำหรับสามช่องบนก็คือการอัพ status เลือดนะครับ ทุกอันจะอัพได้สูงสุดที่เลเวลสามสิบนะครับ ใช้ตะเกียงด้านบนเห็นไหมครับ ถ้าเป็นอัพสามช่องบนเนี่ย เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นของตัว rare นะครับ อย่างพวกเจอะไรพวกนี้เนี่ย เออ มันจะต้องใช้ตะเกียงตัว rare ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าตะเกียงธรรมดาเนี่ยก็ใช้กับตัวธรรมดานะครับ โดยที่ว่าไอ้ตะเกียง rare เนี่ยได้จากการขายตัว rare เท่านั้น ส่วนตะเกียงธรรมดาก็ได้จากการขายตัวธรรมดาแล้วก็ตัว rare ทั้งหมดนะครับ อ่า อันนี้คือที่มาของตะเกียงนะ คือเอาตัว rare เนี่ยไปขายนะครับ ก็คือสมมุติว่าเรามีเจฟห้าสิบแล้วเราได้เกินมาเนี่ยก็เอาไปขายได้นะครับ เป็นต้น โอเคเราก็ใช้ตะเกียงนี่แหละนะครับในการเอามาอัพ ซึ่งไอ้สามช่องบนก่อนเลเวลสี่หกปลดได้นะครับ เลือดเนี่ยอัพเต็มเลเวลสามสิบจะบวกเลือดทั้งหมด สองพัน พลังโจมตีบวกได้สูงสุดทั้งหมด หนึ่งพัน และ ป้องกันบวกได้ทั้งหมด สี่ร้อย นะครับ เห็นไหมทางขวานะครับ ส่วน option พิเศษนะครับ อีกสาม option ด้านล่างนะครับ อัพเต็มได้ สามสิบ เหมือนกันนะครับ เวลาสุ่มเปิดช่องมาเสร็จเนี่ยใช้ใช้ไอตัวลุงเปิดมาเนี่ยนะครับ มันจะสุ่ม option มาให้นะครับ ซึ่งการจะสุ่ม option ใหม่นะครับเนี่ยต้องกดใช้โทปาสนะครับ กดแบบสิบโทปาสจะสุ่มนะครับ option ถ้าอยากเลือก option เลยให้กด สองร้อย แพงมาก ดังนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยบอกเอ้ยกูจะสุ่มดีไหมวะ หรือกูจะเปิด สองร้อย ไปเลยดีนะครับ อันนี้แล้วแต่ดวง เพราะบางคนเนี่ยสุ่มไม่กี่ครั้งนะครับ ไม่ถึงร้อยปาร์ตประมาณ สิบ ครั้งเนี่ยก็ได้แล้วนะฮะ <laughs> ดังนั้นไม่ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับว่าอันไหนคุ้มกว่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวเองซวยเนี่ยก็สองร้อยปาร์ตนะครับเลือก option ไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยฉันดวงดีนะสุ่ม สามสี่ ครั้งก็ได้จะได้ option ที่ตัวเองต้องการแล้วก็กด สิบ ได้นะครับ อย่างอันก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้สุ่มมาหมดเลยนะครับ ก็อันเนี้ยอย่างอันนี้จะเป็นเพิ่ม damage จุดอ่อน เอ้ยเออใช่ไหม หรืออันนี้ damage คีวะ damage critical ใช่ไหมอ่ะ critical damage นะครับเอ้ยจุดเออใช่ใช่ Critical Damage นะครับช่องแรกช่องที่สองนี่คือกันสถานะติดช็อตนะครับสังเกตว่า arena ระดับสูงๆเนี่ยจะไม่ค่อยใส่ตัวกันสถานะกันแล้วสำหรับบางทีมนะครับเพราะว่าสถานะที่ใช้กันเยอะๆเนี่ยจะมีแค่ dead กับช็อตหรือ stun สามสถานะนะครับที่ใช้กันอยู่ใน arena แล้วนั้นบางคนเขาจะใส่กันช็อตกับกัน stun มาแค่นั้นแหละนะครับจบเลยก็แทบไม่ติดสถานะแล้วนะครับเพราะว่าที่เลเวลสามสิบเนี่ยมันกันสถานะได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสถานะนั้นเนี่ยแทบจะตัดออกไปจากการติดได้เลยนะครับอย่างเงี้ยลด damage ธาตุมืดที่กระทำต่อเจฟลงอย่างเงี้ยครับก็ลด damage จากพวกเจฟไอรีนอะไรอย่างเงี้ยได้ดีนะครับ ซึ่งก็ใช้ตังค์เยอะอยู่นะครับอัพจากหนึ่งมาสามสิบเนี่ยใช้ตังค์ประมาณ สามสี่ ล้านได้นะครับกับตะเกียงอีกจำนวนมหาศาลดังนั้นเนี่ยตะเกียงผมแนะนำว่าทุกคนเนี่ยควรจะ เอ่อบริหารได้ดีนะครับอย่าอัพพร่ำเพรื่อโอเคป่ะเดี๋ยวจะลองอัพแฟลชให้ดูนะครับ เนี่ยดาวมันจะขึ้นทีละหนึ่งดาวนะครับปลดหนึ่งช่องนะครับดาวสีเขียวจะห้อมล้อมดาวสีม่วงนะครับปลดครบหกช่องแบบเจฟก็คือดาวเขียวจะล้อมหมดเลยนะครับ อย่างแฝดเห็นไหมแฝดจะมีแค่สองดาวนะครับเพราะว่าผมเพิ่งปลดไปสองช่อง
뭐 하고 놀 까? 재밌 는 거라면 뭐든지.
อันนี้เราอัพให้ดู เนี่ยก็อัพไปเลยครับเห็นไหมมันจะใช้ถ้าเป็นตัวแรงมันจะใช้เนี่ยห้าตะเกียงกับเนี่ยสามสิบตะเกียงธรรมดานะครับแล้วก็ตังแล้วก็ปลดไปนะครับ อัพนะคือผมบอกเลยว่ามันเหมือนทำให้ตัวละครเลเวลห้าสิบกลายเป็นตัวละครเลเวลหกสิบอะ ไอ option พิเศษพวกเนี้ยโกงมากท่านผู้ชมผมพูดได้คำเดียวว่าโกงชิบหายเลยนะครับสมควรทำเป็นอย่างยิ่ง แต่อย่างตัวโจมสายโจมตีอ่ะเช่นพวกคนที่ได้ทีม speed อ่ะคุณอาจจะอัพแค่ พลังโจมตีก่อนก็ได้จะได้ไม่เปลืองนะครับเพราะว่ามันคุ้มกว่าบวกพลังโจมตี หนึ่งพัน เลือดกับป้องกันอาจจะช่างมันไปก่อนนะครับหลายๆท่านก็ทำอย่างนี้เพราะมันประหยัดกว่าเยอะ อย่างผมเนี่ยตุนตะเกียงมาเยอะนะครับตัวแรกที่ผมไม่ใช้เนี่ยผมขายทิ้งหมดเลยนะ ริโป้เนี่ยตอนแรกผมก็ขายไป ห้าหก ตัวแล้วนะครับเพราะเปิดได้บ่อยแต่ว่า ตอนนี้ก็นึกเสียดายเหมือนกันนะครับว่าแหมพอมัน awake มาบางตัวมันก็น่าเสียดายจริงๆแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าเราอยากจะเร่งในการสร้างตัวละครที่เราจะใช้งานนะครับบางทีมันก็ต้อง เออเลือกเอานะครับว่าเอ้ยไอตัวนี้เรายังไม่ใช้ว่าขายไปก่อนละกันอะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะใช้มันจะใช้ตะเกียงเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ เห็นไหมตะเกียงหายไปตึมเลยนะครับเนี่ยพอมันถึงสามสิบนี่โอ้โหหมดตัว ฟึบโอ้โหบวก attack มา หนึ่งพัน อ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย ท่านผู้ชม <laughs> โคตรเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปลดล็อกช่องเลยเพราะเดี๋ยวยังไงผมต้องปลดแฝดครบทุกช่องหมดแล้วนะฮะ โอ้ได้อะไรมาวะเนี่ย ไม่ค่อยได้อะไรที่อยากได้เท่าไหร่ นะครับโอเคปลดแฟลชครบแล้วนะครับ โอ้โห ได้อะไรมาเนี่ย ไม่ได้ไอที่ต้องการสักอันหนึ่งนะครับอ่ะลองสุ่มนะครับอ่ะแบบสุ่มแล้วกัน อันนี้กันเพิ่ม cooldown นะฮะอ่ะลองสุ่มใหม่สุ่มกี่ครั้งก็ได้นะถ้าคุณจะสุ่มอ่ะ อันนี้ critical damage นะครับ แต่แฝดเขาไม่ค่อยใช้กัน critical damage อันนี้ก็จุดอ่อน damage โอ้โหผมได้แต่อะไรวะเนี่ย critical damage คือไม่ได้ไอที่อยากได้สักอันหนึ่งนะครับแต่ผมจะลองสุ่มดูแล้วกันนะอย่างจุดอ่อน damage เนี่ยผมไม่เอานะครับแน่ๆก็ ลองสุ่มดูแล้วกันนะว่า จะได้ option ที่ต้องการไหมผมอยากได้ critical rate นะครับกับเอ่อสวนกลับนะครับเราจะได้ไหมปึ้งเอ้ยได้เลยเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมถึงบอกว่าบางทีเนี่ยไม่ต้องไปกดเอาสองร้อยนะครับเพราะว่ามันแพงลองสุ่มเอาก็ได้บางทีดวงดีแบบนี้นะครับก็กดได้เลยโอ้โหอยากได้ก็มาเลยนะครับเนี่ยอ่ะอัพไปครับเนี่ยอันเนี้ยก็จะบวกอัตราส่วนกลับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมมันบวกเยอะนะเว้ยคือถ้าคุณอัพไปถึงสามสิบคือบวกอัตราส่วนกลับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับใส่กรอบเพิ่มอีกชิ้นนึงอะ โคตรขี้โกงนะครับเห็นไหมมันก็จะแต่มันก็จะใช้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งไอ้ status ข้างล่างเนี่ยจะใช้ตะเกียง ไอ้ตะเกียงทองเนี่ยเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยตุนมาไว้ดีๆ ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้อัพไอ้ข้างล่างเนี่ยแค่ยี่สิบนะครับเพราะว่าหลังจากยี่สิบไปถึงสามสิบเนี่ยใช้ทรัพยากรเยอะมากดังนั้นเนี่ยถ้ายังไม่มีเนี่ยอัพถึงเลเวลยี่สิบก็โอเคแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองอัพให้ดูเลยนะครับเห็นไหมมันจะใช้ตะเกียงแค่สิบก่อนนะครับพอเห็นไหมพอขึ้น พอขึ้นเลเวลเก้าเห็นไหมมันใช้ตะเกียงยี่สิบแล้วนะครับ แล้วมันจะใช้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกๆห้าเลเวล สิบสองนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับเห็นไหมต่อไปใช้สามสิบแล้ว นะครับ แล้วก็พอถึงเลเวลยี่สิบห้าจะใช้ทีละสี่สิบนะครับดังนั้นเนี่ยหลายๆคนก็ผมแนะนำว่าอัพถึงเลเวลยี่สิบพอละบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้คิริวคิเหร่แล้วนะครับแล้วไปอัพอย่างอื่นก่อนก็ได้นะจะได้ไม่เปลืองนะครับเนี่ยเห็นไหมผมใช้ตะเกียงไปเป็นหมื่นแล้วอะแค่อัพขึ้นมายี่สิบอะท่านผู้ชมคือแบบตะเกียงมันจะหมดเร็วมากนะครับใช้อย่างคุ้มค่าเลือกตัวที่เราจำเป็นก่อนนะแล้วค่อยแบบเออมาไล่ทำตัวที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาทำก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ นะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับระบบ Potential ที่ทุกคนควรทราบนะครับเพราะว่า มันทำให้ตัวละครเก่งขึ้นเยอะจริงๆ
뭐 하고 놀까? 재밌는 거라면 뭐든지.
option มีอะไรบ้างใช่ไหมหลายๆคนสงสัยเอ้ยพี่ก้องครับ แล้ว option เนี่ย มันมีอะไรบ้าง อะไรอย่างนี้นะอ่าโอเค หมดเนี่ยครับ <laughs> คือ มันมี option เยอะแยะแต่ไปไปหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างบนก็อัตราจุดอ่อนนะครับอัตราเคาน์เตอร์นะครับอัตรา critical อัตราบล็อกนะครับจุดอ่อน damage critical damage นะครับแล้วก็ต้านทานสถานะต่างๆนะครับ เอ่อทำโจมตีธาตุแรงขึ้นตามธาตุนะครับอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับ option มีอะไรบ้างโอเคยังไงผมจะลองเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับแบบคร่าวๆนะเออจริงๆก็มีหมดแหละจะให้เล่าให้ฟังเลยไหม ไหนๆก็มาเรื่องนี้ละเอียดแล้วนะก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยแล้วกันว่ามี option อะไรบ้างนะครับมันจะมี ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับก็มีอัตราจุดอ่อนนะครับอัตราเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็ เนี่ยไล่มาเรื่อยๆนะครับ มีต้านทุกสถานะนะครับ ต้านไฟฟ้า ต้าน stun ต้านชา ต้านหิน ต้านแข็ง ต้านดุต้านเลือดออก ต้านไฟไหม้ ต้านพิษ ต้านใบอะไรต่างๆเนี่ยมีหมด ต้าน dead ก็ยังมี ต้านหลับก็มี ต้านทาน cooldown ก็มีเหมือนกันแบบที่ผมเปิดได้เมื่อกี้นะครับ แล้วมันก็จะมีแบบ เอ่อสายทำ damage นะครับ เช่นทำ damage ต่อธาตุไฟแรงขึ้นนะครับ ทำ damage ต่อธาตุน้ำแรงขึ้นทำ damage ต่อธาตุดินแรงขึ้นทำ damage ต่อธาตุแสงแรงขึ้นทำ damage ต่อธาตุมืดแรงขึ้นนะครับ หรือ สายป้องกันก็คือโดนพลังโจมตีจากธาตุไฟลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ ลดลงจากธาตุน้ำกี่เปอร์เซ็นต์ ลดลงจากธาตุดินธาตุมืดธาตุแสงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สายโจมตีก็คือทำไปอัพทำ damage ให้ โดนธาตุที่เราอยากจะตีแรงขึ้น ส่วน เอ่อสายป้องกันนะครับ อย่างพวกเจฟหรือพวกลูดี้หรือพวกนี้นะก็ต้องไปทำให้ลด damage จากธาตุไฟหรือธาตุมืดเบาลงนะครับ ก็คือเราเลือกได้เลยว่าเราจะ อัพ อะไรนะครับ แต่ว่า ไม่สามารถซ้ำกันได้ใน สาม ช่องนี้นะครับ และนี่ก็เป็นระบบ Potential หรือว่า ห้าสิบ ที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยยังไม่มีเซิร์ฟเวอร์เอเชียที่เราเล่นกันอยู่นะฮะหรือเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยแหละ มีเฉพาะที่เกาหลี ดังนั้นทุกคนแบบเฮ้ยเข้ามาแม่งคืออะไรวะเนี่ยนะครับ ซึ่งไอ้ปุ่มนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาเฉพาะตอนเลเวลสี่สิบหกนะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะขึ้นตอน ห้าสิบ ตอนนี้เพิ่งปรับใหม่เลยนะครับ สี่สิบหก ก็คือเข้าไปอัพสามช่องบนได้นะครับเลเวลสี่สิบแปด จะปลดล็อกช่องช่องล่างเนี่ยได้ช่องหนึ่งเลเวลห้าสิบ ก็คือช่อง สอง ช่อง สาม ก็จะขึ้นมาให้เราปลดได้ครบเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ คิดว่าครบถ้วนนะครับสำหรับเรื่องระบบ Potential ทั้งการได้มาของลุงแล้วก็ตะเกียงทั้งสองอย่างนะครับ สำหรับวันนี้ไงแอดก้องก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปเทคนิคนะครับดีๆ สาระดีๆนะครับ จากช่องของผมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย